สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี โดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพของขวัญจากธรรมชาติ
คนเราทำงานทุกวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะย่อมหวังเรื่องของรายได้ แต่การที่เราใช้ร่างกายทุ่มเทนะคะ ในการทำงานจนร่างกายนั้นทรุดโทรมเป็นโรคร้ายแรง สิ่งที่ได้มายังไงก็ไม่คุ้มเสียกับสุขภาพร่างกายของเราค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ ที่ใช้ร่างกายทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนัก จนลืมใส่ใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ดีไปนะคะ และเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันขอต้อนรับคุณนิชาออน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่นิชาออนนะขอเรียกสั้นๆว่าพี่ออนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่ออนเป็นบุคคลหนึ่งที่เรียกได้ว่าทุ่มเทกับการทำงานอย่างมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยเราทำงานวันหนึ่งกี่ชั่วโมงคะ
ก็ตั้งแต่เช้าออกจากบ้านก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งอะค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งแล้วกลับเข้าบ้านอีกทีกี่โมง
ค่ะ เวลานี่ไม่แน่นอนนะคะ เพราะพี่รับเหมาก่อสร้าง อาจจะ ห้าโมง
อืม
หกโมง ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม วันไหนงานไม่เสร็จก็ต้องมีโอที
อืม อือหือ รับเหมาก่อสร้าง คือเราต้องไปช่วยงานในส่วนไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็อย่างแฟนพี่เขาเป็นผู้รับเหมาใช่ไหม
ค่ะ
พี่อาจจะหินดินทรายไม่พอ เธอขับรถไปซื้อปูนมาตันนึง อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ไปขับรถไป
อืม ค่ะ ขับรถไปขับรถกลับ แล้วก็ต้องมีช่วยด้านอื่น ๆอีก
ค่ะ
คือเรียกได้ว่า
เรื่องการเงิน เรื่องอะไรงี้ก็คือต้องพี่ทั้งหมด
อืม ค่ะ คือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเราเริ่มสตาร์ททำงานจนถึงสองสามทุ่มไม่ได้หยุดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับประทานอาหารเป็นเวลาไหมคะ
บางวันก็ไม่เป็นเวลาค่ะ
บางวันก็ไม่เป็นเวลา
ค่ะ บางวันมื้อเดียว
อืม
บางวันสองมื้อ
อืม
ถ้าโอเคงานไม่ยุ่งมากก็คือสามมื้อครบ
ค่ะ เราต้องทำงานทุ่มเทขนาดนี้เนี่ย เป็นระยะเวลากี่ปีมาแล้วคะ
ประมาณสิบนะคะ
สิบปีมาแล้ว
ค่ะ ประมาณสิบ
คุณนิชาออนเป็นอีกตัวอย่างของผู้หญิงไทยยุคใหม่ค่ะ ที่ต้องช่วยสามีอย่างแข็งขันในการหารายได้เลี้ยงครอบครัว จึงต้องทุ่มเทงานหนักทั้งงานนอกและงานบ้าน ร่างกายของเธอถูกใช้งานอย่างไม่หยุดหย่อน และต่อไปนี้คือผลสะท้อนที่เธอได้รับจากการที่ไม่ดูแลสุขภาพนั่นเองค่ะ
ร่างกายนี่ถูกใช้มาเต็มที่แล้วว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วมีผลกระทบอะไรกับร่างกายของเราบ้าง เรามีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งเลยคือเรื่องปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยอือฮึ
ค่ะเพราะว่าขับรถนี่มันเป็นเกียร์ธรรมดาเราต้องเหยียบคลัตช์ค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าวันไหนขับทั้งวันก็คือกลับมาบ้านก็เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากอือฮึอย่าว่าแต่เกียร์กระปุกธรรมดาเลยค่ะ เกียร์ออโต้ยังปวดเมื่อยเลยนะนะคะช่วงนี้
แล้วที่สำคัญพี่มีลูกเล็ก
อืม คือ
เราต้องเลี้ยงลูกอีก
<laughs> จริงๆเลี้ยงลูกอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ
ใช่
เออแล้วยังต้องแบบดูแลเรื่องของกิจการอีกใช่ไหมคะ
ใช่
เรียกว่าเหนื่อยเบิ้ลเบิ้ล
double เลย
double เลย คือกลางคืนก็ไม่ได้พักจริงๆว่าจะได้พักก็ไม่ได้พักเนาะ
ใช่ แล้วเขาติดกันเอาไว้สามขวบกับสี่ขวบครึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาตื่นกินนมเขาก็จะอ้าพี่ก็ต้องเราก็ต้องลุก
อ๋อค่ะ ก็ทำอย่างนี้มาเป็นระยะเวลานาน
นาน
อาการปวดเมื่อย
มาก
ที่ต้องเผชิญนี่คือมันทรมานสร้างความทรมานกับเราแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะคือเช้าตื่นมาเนี่ยเราไม่อยากลุกโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ย
อืม อ่า
มาก
คือแบบอยากจะขว้างนาฬิกาปลุกทิ้งไปซะ
เออ ยังไม่เช้าอย่างเงี้ยยังไม่เช้า
<laughs> อย่าตื่นเลย เออพยายามหลอกตัวเองปิดมุ้งปิดม่าน
เออ
นะเออก็คือไม่อยากจะตื่นคือไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำกิจกรรมใดๆก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่างกายต้องการการพักผ่อนว่าอย่างนั้น
ค่ะเราพักผ่อนน้อยแล้วก็ทำงานหนักด้วย
นะคะ อือฮึแล้วปกติก่อนหน้านี้คือเรามีวิธีการดูแลเรื่องของสุขภาพยังไงบ้างเวลาที่เราเกิดอาการปวดเมื่อยอะไรต่างๆไปนวด
พี่ก็จะไปนวด นวดเพื่อสุขภาพนวดแผนโบราณอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นหมื่นไม่หาย
ค่ะ นวดมาเป็น
เสียค่านวดเป็นหมื่น ไม่หายขาดอ่ะ
ก็คือ พอปวดปุ๊บไปนวดปวดปุ๊บไปนวด
อ่า อ่า
มันก็ดีขึ้นระยะหนึ่งแต่พอเราใช้ร่างกายเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่
มันก็เป็นอีก อืมก็เลย มันเป็นการใช้จ่ายที่ไม่รู้จบสักที
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะคะอืมก็คือทำแบบนี้มาสิบกว่าปีเหมือนกัน หมดไปเท่าไหร่แล้วคะ
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
คือเราไปนวดครั้งเนี่ยถ้าร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วแต่
อืมค่ะ
ตอนหนึ่งชั่วโมงนะ
อืม
ถ้ามันปวดมากๆก็สองชั่วโมง
ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่าการแก้ปัญหาสุขภาพไม่ถูกจุด อาจจะทำให้เราต้องสูญเสียเงินและเวลาอย่างมหาศาลในการฟื้นฟูสุขภาพ
แล้วทุกวันนี้ล่ะคะเราดูแลสุขภาพร่างกายยังไง
ก็พี่ได้ยินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งที่เขาโฆษณาทางวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เกิดสนใจพี่ก็เลยโทรไปสั่งซื้อมาลองดื่มว่าจะดีจริงไหม
อืม ค่ะ
ถ้าดีจริงเราก็จะดื่มต่อถ้าไม่ดีจริงขวดเดียวเราเลิก
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นในส่วนไหนอะคะ
คือครั้งแรกที่พี่ซื้อมาดื่มเนี่ยพี่คิดว่าพี่จะรักษาไอ้โรคปวดเมื่อยของพี่เนี่ยให้มันหายแต่พอพี่ดื่มไปครึ่งขวดโรคปวดเมื่อยก็ยังไม่หายแต่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
หน้าท้องของพี่หายไป เพราะว่าพี่หลังคลอดอะ
อืม
ผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยจะเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลย
ค่ะ
คือว่าพี่พอครึ่งขวดนะหน้าท้องหายไป
ค่ะ
พวกไขมันอะไรต่างๆแล้วพอพี่ดื่มได้สองขวดสามขวดอ่ะอาการปวดเมื่อยปวดอะไรตามมือตามเท้าตามข้อเงี้ยมันก็ทุเลาไป
ทุเรา
อาเช้าตื่นมา
อือฮึ
อ้อ พี่อยากไปทำงานแต่งตัวอาบน้ำ
อา
เออ
จากที่แทนที่อยากจะ
อา
โยนนาฬิกาทิ้งนะอืมก็ทำให้รู้สึกว่าอยากจะทำกิจกรรมได้มากขึ้น
จ้ะๆ
แล้วในส่วนประกอบของตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่พี่รับประทานเนี่ย พี่ได้มีความรู้หรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ พี่ก็ศึกษาดูในราย ในรายละเอียด แล้วก็พี่ก็ค้นคว้ามาบ้าง แล้วก็พอจะ อืม เราก็พอรู้มาบ้าง เออ อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือนอกจากจะศึกษาด้วยตนเองแล้วเนี่ยก็มีถามไถ่เนาะจากผู้ที่อาจจะมีประสบการณ์อาจจะเคยรู้มาก่อนด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
จากที่ฟังนะคะพี่ออนเป็นผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ ตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงจนถึงแบบสองสามทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะค่ะ มันไม่ได้สร้างความยุ่งยากให้กับพี่ออนเลยเหรอคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ เพราะคิด พี่ พี่ พี่คิดว่า พี่จะต้องรักษาสุขภาพของพี่เนี่ยให้หายให้ร่างกายเราเจ็บป่วยน้อยลง
อืม
แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
มีสุขภาพที่ดีขึ้น ยากขนาดไหนก็ต้องทำ
โอ้โหขอปรบมือให้เลยจริงๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ อา
แล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ
ก็ส่วนผสม ที่เรารู้จักอยู่แล้วเนี่ย บางตัวเนี่ยเรารู้สึก
อืม
เออ ของเขาน่าจะดีจริงนะ อะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
มค่ะแล้วตอนนี้ เรารู้สึก happy กับผลิตภัณฑ์นี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แสดงว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นมาก
ค่ะก็ดี คือว่าเราก็อยากลุกอะ เวลาเช้ามา โอ๊ย เมื่อก่อนไม่อยากจะลุก
อือฮึ
มันปวด มันเมื่อย อย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะลุก
ค่ะ
เอาสายหน่อย อย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วกิจกรรมที่ที่เราต้องทำทุกๆวันเรายังคงต้องทำเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะ เช้ามาเราก็ตื่น อะ ลูก ลูกคนโตไปโรงเรียน ลูกคนเล็กอยู่บ้าน ฝากยายเลี้ยง
ค่ะ
พอเราทำกิจกรรมเสร็จสรรพ
ค่ะ
เราก็ไปทำงาน
อืมแต่ว่ารู้สึกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ๆ
แล้ววิธีการดูแลสุขภาพร่างกายด้านอื่นๆล่ะคะนอกจากมีอาหารเสริมแล้วมีการดูแลด้านใดบ้างคะ
ก็เรื่องอาหารการกิน อย่างเงี้ยค่ะ พี่จะเน้นผักเยอะ
ค่ะ เน้นผักเยอะ
จะไม่ค่อยเนื้อสัตว์ ผัก ปลา ที่บ้านนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเลือกทาน
ค่ะ เลือก
เลือกทาน
ค่ะ
นะคะดูอาหารที่มีคุณประโยชน์ที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หาอะไรมาเสริมเพื่อสุขภาพของเราก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับนะในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายที่ดีมากๆของพี่ออนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ออนมากๆเลยค่ะที่วันนี้มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ทางด้านสุขภาพให้เราได้รับชมรับฟังกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
และเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะเป็นเรื่องราวดีๆจากรายการอโรคาวาไรตี้ค่ะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะเพราะความสุขของคนป่วยไม่ได้อยู่ที่เงินทองนับแสนนับล้านค่ะแต่อยู่กับการมีสุขภาพร่างกายที่ดีนั่นเองวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งและรายการอโรคาวาไรตี้คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนค่ะไว้เจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ